ยอดธรรมยอดคาถาหลวงพ่อดาบสสุมโน บุคคลใดแม้มาเจริญคือสาธยายยอดธรรมยอดคาถานี้อยู่เนืองๆบุคคลนั้นจักสบประโยชน์ใหญ่หลวงเป็นผู้มีโชคใหญ่จักไม่เข้าถึงความตายความตายจักไม่แลเห็นผู้นั้นจักบรรลุคุณวิเศษอันหาค่ามิได้ พระคุณเจ้าดาบสสุมโนได้แสดงธรรมคาถาเทศนาณที่ถ้ำเจดีย์แก้วหรือที่อาสมวิเวกเจดีย์แก้วถ้ำผาตูบจังหวัดน่านในพรรษาศีลที่6เดือน11เหนือตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น8ค่ำวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2507 ปีมะโรงมีความสำคัญดังต่อไปนี้ ก่อนที่จะกำเนิดมาเป็นพระคาถายอดธรรมยอดคาถานี้ขึ้นมาได้นั้นมีสาเหตุเกิดขึ้นจากณบนสวรรค์คือการนั้นได้มีเทพบุตรสองตนคือตนหนึ่งมีเครื่องทรงเศร้าหมองอีกตนหนึ่งมีทิพย์อาจร้อนเพราะใกล้ถึงเวลาจุติ ก็ให้บังเกิดความกลัวเป็นอย่างยิ่งเพราะไม่อยากจุติจากทิพยสมบัติในสวรรค์ ภายหลังได้รับการอนุเคราะห์จากธรรมโคสะเทพบุตรธรรมโคสะเทพบุตรก็ได้เล่าประวัติความเป็นมาแห่งตนจากการที่ดำรงไว้ซึ่งยอดธรรมยอดคาถาให้เทพบุตรนั้นฟังมีความว่าดังนี้ เมื่อก่อนธรรมโคสะเทพบุตรตนนี้ชื่อว่าอุโปสถะเทพบุตรเมื่อใกล้จะจุติจากสวรรค์หรือเรียกว่าหมดบุญจะระลึกได้ว่าเมื่อตนหมดบุญแล้วจะต้องไปเกิดอย่างยมโลกเป็นสัตว์นรกอยู่ถึง 840,000 กันจากนรกแล้วจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก7จำพวกจำพวกละ500ชาติเมื่อพ้นวิบากจากเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ต้องไปเกิดเป็นมนุษย์พิกลพิการหูหนวกตาบอดง่อยเปลี้ยเสียขาไม่ครบอาการ32อีก500ชาติเพราะกรรมวิบากของตนที่ได้กระทำไว้แล้วความชั่วในปางก่อนติดตามทัน เมื่ออุโปสถะระลึกได้ดังนั้นก็ตกใจมีความกลัวเป็นกำลังขณะนั้นพอได้ทราบว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าขึ้นมาโปรดสัตว์ชั้นดาวดึงส์ประทับอยู่ใต้ต้นปริชาติอุโปสถะจึงน้อมเกล้าเข้าไปขอธรรมเพื่อให้ระงับการจุติเสียในขณะนั้นเพื่อจะได้บำเพ็ญกุศลสืบต่อไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้เทศนายอดธรรมยอดคาถาโปรดอุโปสถะเทพบุตรเมื่ออุโปสถะเทพบุตรได้ยอดธรรมยอดคาถามาดำรงไว้ในตนจึงบันดาลให้อุโปสถะเทพบุตรกลับมีสภาพใหม่และได้นามว่าธรรมโคสะเทพบุตรแต่นั้นมาและมีอายุยืนไม่ได้จุติลงไปยังยมโลกและโลกมนุษย์ตราบเท่าทุกวันนี้ เวลาจะภาวนาให้ว่ายอดธรรมยอดคาถานี้ก่อนถ้าหลายคนว่าพร้อมกัน ยะโขธัมมัง วะรังตัสสะ เยชะนาเต ชะนาวะรัง โกจิตตังสัง ขะตังมุตโต เอโสปาระโม ทุกขังขะโย ยะโขธัมมังธรรมใดแลเป็นธรรมไม่มีที่ภายในและที่ภายนอกไม่มีที่ล่วงมาแล้วและที่ยังไม่มาถึงไม่มีทางที่กำลังเป็นอยู่เป็นกรรมคงที่ผ่องใสปราศจากอารมณ์ต่างๆอันจากพึงติดต้องเป็นธรรมว่างเปล่าจากปวงสังคตะที่เกิดดับ วะรังตัสสะ ธรรมนั้นแลเป็นธรรมพึงประจักษ์เฉพาะตนเป็นบุคคลจักพึงเห็นเองคือพระนิพพานเป็นที่หลุดรอดที่เรียกว่าฝั่งล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตายอันบุคคลข้ามได้แสนยากเป็นธรรมประเสริฐอันพระตถาคตเจ้าตรัสแสดงไว้ดีแล้ว เยชะนาเต บรรดามนุษย์ทั้งหลายชนเหล่าใด ที่เป็นผู้พ้นทุกข์เข้าถึงฝั่งล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตายอันบุคคลข้ามได้แสนยากชนเหล่านั้นมีประมาณน้อยส่วนหมู่สัตว์คือชนนอกจากนี้ย่อมเลาะเลียบไปตามชายฝั่งคือไปแล้วในอารมณ์ต่างๆตามเห็นรูปรสโผฏฐัพพะ กลิ่นเสียงอยู่นั่นแหละเหมือนหลับอยู่ก็ชนทั้งหลายเหล่าใดประพฤติตามธรรมในธรรมที่พระตถาคตเจ้าตรัสแสดงไว้ดีแล้วชนทั้งหลายเหล่านั้นจักเป็นผู้พ้นทุกข์เข้าถึงฝั่งล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตาย อันบุคคลข้ามได้แสนยากนั้น ชะนาวะรัง ก็ชนใดทำจิตของตนไม่ให้มีที่ภายในและที่ภายนอกไม่ให้มีที่ล่วงมาแล้วและที่ยังมาไม่ถึงไม่ให้มีทั้งที่กำลังเป็นอยู่ไม่ให้ตามเห็นอารมณ์ต่างๆให้ผ่องใส ปราศจากอารมณ์ต่างๆอันมาติดต้องให้ว่างเปล่าจากปวงสังคตะที่เกิดดับ ชนนั้นจักเป็นผู้พ้นทุกข์เข้าถึงฝั่งล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตายอันบริสุทธิ์ข้ามได้แสนยากนั้น หรือมิฉะนั้นชนใดเป็นผู้กำหนดรู้อารมณ์อันใดอันหนึ่งเป็นที่ตั้งมีรูปอารมณ์เป็นต้นโดยความแยบคายแห่งจิตอยู่เฉพาะชนนั้นก็จักประจักษ์แจ้งอารมณ์ต่างๆตามความเป็นจริงที่มันไม่จริงคือว่างเปล่าแล้วระอาท้อแท้เหนื่อยหน่ายคลายวางเป็นผู้พ้นทุกข์เข้าถึงฝั่งล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตายอันบุคคลข้ามได้แสนยากนั้น โกจิตตังสัง ก็จิตของเรานี้เล่ามันเพลินเที่ยวไปแล้วในอารมณ์ต่างๆตามเห็นรูปรสโผฏฐัพพะเสียงกลิ่นเหมือนหลับอยู่ ขะตังมุตโต ไฉนเล่าเราจักเป็นผู้พ้นทุกข์จิตของเราจักเข้าถึงฝั่ง ล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตาย อันบุคคลข้ามได้แสนยากนั้นได้ เอโสปาระโม เหตุนั้นการบัดนี้เราจักทำจิตของเราไม่ให้มีที่ภายในและที่ภายนอกไม่ให้มีที่ล่วงมาแล้วและที่ยังไม่มาถึง ไม่ให้มีทั้งที่กำลังเป็นอยู่ไม่ให้ตามเห็นอารมณ์ต่างๆให้ผ่องใส ปราศจากอารมณ์ต่างๆอันมาติดต้องให้ว่างเปล่าจากปวงสังคตะที่เกิดดับ ยอดธรรมยอดคาถามีอานิสงส์อันกล่าวไว้ในกาลก่อนดังนี้ 1. ผู้ใดศรัทธาดำรงไว้ในตนโดยเคารพไม่ไปอบายภูมิคือไม่ไปนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน 2. มีอายุยืนมีความสุขถึงแม้เป็นเทวดาแล้วก็ไม่พลันจุติ 3. ตายจากมนุษย์ย่อมไปเกิดสวรรค์เสวยความสุขเลิศล้ำนักหนา 4. จะเป็นอริยบุคคลในชาติปัจจุบัน หรือมิฉะนั้นจะได้สดับธรรมในสำนักพระอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วได้บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลในศาสนาของพระองค์ อีกประการหนึ่งว่าผู้ปฏิบัติตามแนวยอดธรรม ยอดคาถา 1. จะเป็นอริยบุคคลในชาติปัจจุบัน 2. ถ้าชาติปัจจุบันยังไม่บรรลุเป็นอริยบุคคล ตายจากชาตินี้จะไปเกิดในแดนสวรรค์ เสวยสุขอยู่จนกว่าพระเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัส จึงจะจุติลงมาเกิด แล้วได้สำเร็จมรรคผลในพระศาสนานั้น 3. ผู้ท่องจำได้ สวดได้ รู้ความหมาย เจริญอยู่เนืองๆ จะมีความสุขสวัสดี มีอายุยืน 4. ผู้ท่องได้ สวดได้ แต่ไม่รู้ความหมาย ดำรงไว้ในตน ด้วยศรัทธาความเคารพ จะไม่ไปอบาย ความเป็นมาแห่งยอดธรรม ยอดคาถา น้อมกราบครูบาอาจารย์ และขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้นำพระคาถาบทนี้มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ